เบื้องหลังของหนังสือโต๊ะโตะจังเด็กหญิงข้างหน้าต่าง หนังสือขายดีนับล้านเล่ม เคโกะ อิวาโมโตะ ทำไมดิฉันจึงเป็นบรรณาธิการ พ่อของดิฉันเป็นบรรณาธิการ ตัวดิฉันเองก็เป็นบรรณาธิการ พ่อเคยเป็นหัวหน้ากองบรรณาธิการของนิตยสารสำหรับเด็กผู้ชาย ชื่อสโมสรเยาวชน โชเนนคลับ ซึ่งกล่าวกันว่าเป็นนิตยสารสำหรับเด็กผู้ชายที่ดีที่สุดในประเทศญี่ปุ่น เมื่อครั้งยังเป็นเด็ก ดิฉันชอบอ่านนิตยสารรายเดือนของสำนักพิมพ์โคดันชะ ซึ่งพ่อเป็นบรรณาธิการ อาจกล่าวได้ว่าดิฉันเติบโตขึ้นมาท่ามกลางบรรยากาศของความกระตือรือร้นในการผลิตนิตยสารที่ดียิ่งขึ้นของบรรดานักเขียน นักวาดรูปประกอบและเพื่อนๆบรรณาธิการของพ่อ หลังสงครามโลกครั้งที่สอง พ่อทำงานเป็นผู้วางแผนการพิมพ์และบรรณาธิการหนังสือหลายเรื่อง ตอนที่พ่อเสียชีวิตเมื่ออายุ สี่สิบสอง ปีนั้น ดิฉันมีอายุได้ สิบสาม ปี เมื่อสงครามสงบ ดิฉันเดินทางไปยังกรุงโตเกียวซึ่งถูกโจมตีทางอากาศจนย่อยยับ และได้ตัดสินใจที่จะทำงานเป็นบรรณาธิการเหมือนพ่อ ตอนที่ดิฉันอายุได้สิบขวบ ดิฉันแก้เหงาด้วยการอ่านหนังสือ ขณะที่เข้าไปหลบภัยจากระเบิดของเครื่องบิน บี ยี่สิบเก้า ในหลุมหลบภัยขนาดเล็กนั้น ดิฉันยิ่งฝักใฝ่ที่จะอ่านเรื่องดีๆเพื่อสนองความกระหายในสิ่งสวยงามในโลกของหนังสือนั้น ดิฉันสามารถสูดลมหายใจและกางปีกโผบินได้อย่างอิสระเสรี หลายปีต่อมา เมื่อดิฉันได้เป็นบรรณาธิการแล้วก็ยังหวนระลึกถึงวันเก่าๆอยู่เสมอ นับว่าวันเวลาในตอนนั้นเป็นรากฐานแห่งการวางแผนอันมั่นคงของชีวิตอาชีพที่ดิฉันเลือก พบผู้เขียน ครั้งแรกที่ดิฉันได้พบคุโรยานางิ Tetsuko ผู้เขียนเรื่องโต๊ะโตะจังเด็กหญิงข้างหน้าต่างนั้น เราพบกันในห้องซ้อมละครของอิซาวะ ทาดาสึ นักเขียนบทละครที่มีชื่อเสียง ซึ่งดิฉันขอให้เขาเขียนชีวประวัติของอิวาซากิ ชิฮิโร่ นักวาดรูปประกอบที่มีชื่อเสียงคนหนึ่ง วันหนึ่งหลังจากที่เราพบกันหลายครั้งแล้ว เธอเล่าให้ดิฉันฟังว่า อยู่ดีๆ ดิฉันก็ลุกขึ้นเขียนเรื่องนี้ในตอนเที่ยงคืน โดยไม่มีใครสั่งให้เขียน เธอหมายถึงบทแรกของโต๊ะโตะจังเด็กหญิงข้างหน้าต่าง ชื่อตอนสถานีรถไฟแห่งแรก ทันทีที่ได้อ่านดิฉันก็ติดใจคำบรรยากาศที่ชวนให้นึกเห็นภาพอย่างชัดเจน ราวกับว่าเด็กหญิงโต๊ะโตะจังสามารถก้าวออกมาจากหนังสือนั้นได้ทีเดียว ดิฉันมั่นใจในทันทีว่าต้องวางแผนการพิมพ์หนังสือเล่มนี้ก่อนจะหารือกับกองบรรณาธิการด้วยซ้ำ ดิฉันเห็นว่าหนังสือเล่มนี้ประกอบด้วยสิ่งสำคัญสามประการคือ เป็นชีวประวัติ จินตนาการ และเป็นเรียงความเรียงที่เกี่ยวเนื่องกับการศึกษาทางอ้อมอีกด้วย ดังนั้นดิฉันจึงขอพิมพ์หนังสือเล่มนี้ ซึ่งคุณคุโรยานางิก็ตอบตกลง หลังจากนั้นโชคดีก็เป็นของฉัน กล่าวคือไม่ว่าหนังสือเรื่องใดก็ตามที่ดิฉันจัดพิมพ์ภายหลังเรื่องโต๊ะโตะจังเด็กหญิงข้างหน้าต่าง จะเป็นหนังสือขายดีติดอันดับแทบทุกเล่ม ก่อนหน้านี้ดิฉันไม่เคยจัดพิมพ์หนังสือเล่มใดที่ขายดีที่สุดเลย เดิมทีนั้นการพิมพ์หนังสือที่ไม่ใช่นวนิยายเคยเป็นเรื่องไม่น่าสนใจ เพราะครอบคลุมทั้งเรื่องที่เกี่ยวกับประเพณีและเรื่องเศรษฐกิจ ตอนนั้นดิฉันกำลังวางแผนจะจัดพิมพ์เรื่องราวของเรื่องราวชีวประวัติของผู้หญิงเท่าที่เรารู้จักในยุคต่างๆ เพื่อเราจะได้เรียนรู้ว่าผู้หญิงในศตวรรษที่ ยี่สิบ มีชีวิตอยู่อย่างไรกันบ้าง เมื่อได้พบเรื่องนี้เข้าจึงรู้สึกว่าเป็นหน้าที่ของดิฉันในฐานะบรรณาธิการหญิงคนเดียวของแผนกเรื่องจริงที่จะวางแผนให้ตรงกับโครงการ ยิ่งกว่านั้นนักอ่านจำนวนครึ่งหนึ่งเป็นผู้หญิง ดิฉันคิดว่าคงจะตายตาไม่หลับถ้าไม่ได้วางแผนพิมพ์เรื่องนี้ ในเวลาเดียวกันนั้น เรื่องชีวประวัติของอิวาซากิ ชิฮิโร่ถูกระงับด้วยได้ไว้ด้วยเหตุผลหลายประการ ดังนั้นดิฉันจึงทุ่มเทแรงกายแรงใจทั้งหมดให้กับเรื่องโต๊ะโตะจังเด็กหญิงข้างหน้าต่าง